สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูแพรแล้วนะคะอ่ะวันนี้คุณครูมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์มานำเสนอนะคะ ในหน่วยดินหินน่ารู้นะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปชมคลิปอ่าหรืออ่าการกิจอ่ากิจกรรมการโรยทรายสีนะคะ โดยให้นักเรียนวาดรูปนะคะ แล้วก็โรยทรายสี ไปดูวิธีการแล้วก็ขั้นตอนในการทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
ทรายหรือก้อนหินขนาดเล็ก ดินสอ สี กาว กระดาษ ภาชนะรองทราย ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้เด็กๆวาดรูปตามจินตนาการเลยนะคะ เด็กๆสามารถวาดเป็นรูปอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นรูปทะเลทรายก็ได้ค่ะ ขั้นตอนที่สอง ให้เด็กๆระบายสีตกแต่งให้สวยงาม ในส่วนที่เด็กๆไม่ต้องการโรยทรายนะคะ ขั้นตอนที่สาม ให้เด็กๆทากาวลงบริเวณที่เด็กๆต้องการโรยทรายนะคะ เมื่อเด็กๆทากาวเสร็จแล้ว ให้เด็กๆโรยทรายได้เลยค่ะ เด็กๆโรยทรายให้ทั่วเลยนะคะ ห้ามมีช่องว่างสีขาวเลยนะคะ เมื่อเด็กๆโรยทรายทั่วแล้ว ให้เด็กๆยกกระดาษขึ้นแล้วก็เขย่าเล็กน้อยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ศิลปะโรยทรายของเรา วิธีที่สอง ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้เด็กๆวาดรูปอิสระเลยนะคะ เด็กๆสามารถวาดเป็นรูปอะไรก็ได้ที่เด็กๆต้องการโรยทรายเลยค่ะ ขั้นตอนที่สอง ให้เด็กๆทากาวบริเวณรอยดินสอที่เด็กๆวาดรูปไว้นะคะ ขั้นตอนที่สาม ให้เด็กๆนำทรายมาโรยให้ทั่วบริเวณรูปภาพเลยนะคะ เมื่อโรยทรายเสร็จแล้วให้เด็กๆค่อยๆยกกระดาษขึ้นและเคาะเล็กน้อยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ กิจกรรมโรยทรายของเรา
ไงบ้างคะเด็กๆชมคลิปกันจบไปแล้วนะคะ ทีนี้งานก็คือให้เด็กๆวาดรูปนะคะ แล้วก็นำทรายสีมาโรยนะคะ ตามวิธีอ่าแล้วก็ขั้นตอนที่นักเรียนชมคลิปไปนะคะอ่ะคุณครูจะไปรอตรวจงานในไลน์กลุ่มอนุบาลสองเหมือนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ